เกิดอาการลิ้นห้อยแล้วนะครับ พามาเล่นนะครับ อันนั้นคือ เต้เต้ ตังตัง ตุงตุง ตุงตุง ตังตัง เต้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  อาเต้ไปไหน เหนื่อยแล้วสิ ลิ้นห้อยแล้วนะครับ พาออกมาวิ่งออกกำลังกายกันครับ เกิดอาการลิ้นห้อย เอาวิ่งวิ่งวิ่ง เอาวิ่ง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  เอาเร็วเร็ววิ่ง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  เต้วิ่งเต้วิ่ง เต้วิ่งเต้วิ่งเต้วิ่ง เอาเต้วิ่งเต้วิ่ง ระวังรถด้วย เต้วิ่งเต้วิ่งเต้วิ่ง ตุงตังตุงตังวิ่งวิ่ง ตุงตังวิ่งวิ่ง ลิ้นห้อยนะครับ เกิดอาการลิ้นห้อยนะครับ เพราะว่าวิ่งเยอะแล้วครับ ตายแล้ว เบลบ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  เอาพี่ตังนอนแล้วนะครับ ตุงตุง ตุงตุง เต้เต้ เต้เต้ลิ้นห้อย เต้ เต้ลิ้นห้อยอะครับ เหนื่อยกันแล้วครับ กลับบ้านปะ ไป กลับบ้านกัน เร็วเร็วเร็ว เต้นำหน้า กลับบ้านเร็วเร็ว ไปนอนก่อน แล้วค่อยมาเล่นใหม่ตอนเย็น ไปวิ่งวิ่ง พี่ตุงพี่ตังวิ่ง ไปวิ่งตามเต้ไป เต้ไปกลับบ้าน ตัง เต้ไป ตังไป ตุงไป วิ่งวิ่ง ไปกลับบ้านกลับบ้าน เร็วลูกเร็ว วิ่งกลับบ้าน เต้ไป เต้ พาพี่กลับบ้านลูก ไป เร็วเร็ว เต้ เต้วิ่ง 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 อ้าว ตังวิ่ง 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 ตุงวิ่ง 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 วิ่งวิ่งวิ่ง เร็วเร็ว ไปพี่ตุง เข้าบ้านก่อนครับ เหนื่อยแล้วครับผม ไปกินน้ำนอนก่อนนะครับ ไปเร็วเร็ววิ่งวิ่ง วิ่ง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  เต้ทำไมไม่วิ่งตามทางขึ้นไปทำไมตรงนั้นน่ะลูก เต้ ลงมาวิ่งตามทาง ไปเร็วๆลูก ไป พี่เต้ไปแล้ว เต้ไปแล้ว ไปตามน้องไป ตังเร็ว ตังวิ่ง ตุง ตุงนำหน้าพี่ตัง พี่ตุงนำหน้าพี่ตัง พี่เต้ก็ไปก่อนเพื่อน เข้าบ้าน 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 เต้ระวังรถด้วยนะ เข้าบ้านแล้วครับ เหนื่อยแล้วครับ